สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาทุกคนไปเยี่ยมชม อนุสรณ์สถานเจียงไคเชก เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของไทเป และเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ของไต้หวัน สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเจียงไคเชก อดีตประธานาธิบดีคนแรกของไต้หวันครับ เดินทางสะดวกสุดๆ กับการมาเที่ยวที่อนุสรณ์สถานเจียงไคเชก เพราะสามารถที่จะนั่งรถไฟใต้ดิน MRT สายสีแดง มาลงที่สถานี ChiangKai-shekMemorialHall ได้เลยครับ ซึ่งสถานีนี้อยู่ใจกลางเมืองไทเป ทำให้ใช้เวลาในการเดินทางไม่นานครับ พอถึงสถานีแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับว่าจะหลง เพราะมีป้ายบอกทางชัดเจน ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน เพียงแค่เดินตามป้ายไปที่ทางออกหมายเลข 5 ก็จะโผล่มาเจอกับประตูทางเข้าอนุสรณ์สถานได้ทันทีครับ เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่ง่ายและรวดเร็วเลยครับ เมื่อมาถึงด้านหน้าของอนุสรณ์สถานเจียงไคเชก สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาตั้งแต่แรกเห็นนั้นก็คือ ประตูโค้งหลังคาสีน้ำเงินขนาดใหญ่ หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Arch of Liberty Square ประตูแห่งนี้บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่และสำคัญของสถานที่แห่งนี้ครับ ตัวประตูนั้นมีโครงสร้างที่โดดเด่นและงดงาม ด้วยซุ้มประตูโค้งขนาดใหญ่ 5 ช่องเรียงกัน แต่ละช่องนั้นมีหลังคาสีน้ำเงินเข้มที่ลดหลั่นกันลงมาครับ ทำให้ดูโอ่อ่าและสง่างามมาก เป็นมุมยอดนิยมสำหรับถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ เมื่อเดินลอดผ่านประตู Arch of Liberty Square เข้ามาแล้วนะครับ ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั้นก็คือลานกว้างขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Freedom Square ครับ จากจุดนี้จะมองเห็นอาคารสถาปัตยกรรมแบบจีนที่สวยงาม และดูเหมือนว่าจะคล้ายกันสองหลังตั้งขนาบอยู่คนละฝั่งครับ อาคารที่อยู่ฝั่งขวามือก็คือโรงละครแห่งชาติครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการแสดงศิลปะ การแสดงของไต้หวัน ไม่ว่าจะเป็นละครเวที โอเปร่า การเต้นบัลเล่ต์และการแสดงดนตรีรูปแบบต่างๆครับ ส่วนอาคารที่อยู่ทางด้านซ้ายมือก็คือหอแสดงดนตรีแห่งชาติ ที่ใช้สำหรับการจัดแสดงคอนเสิร์ตดนตรีคลาสสิก ดนตรีพื้นบ้าน และดนตรีระดับโลกครับ ลานฟรีดอมสแควร์แห่งนี้มีขนาดใหญ่ถึง 240,000 ตารางเมตร ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเพียงทางเดินไปยังอาคารหลักเท่านั้นนะครับ แต่ยังทำหน้าที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับกิจกรรมสำคัญระดับชาติ จัดพิธีเฉลิมฉลองต่างๆ และกิจกรรมทางวัฒนธรรมขนาดใหญ่ นอกจากนี้ด้วยพื้นที่ที่กว้างขวาง ลานนี้จึงเคยเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงการปฏิรูปประชาธิปไตยของไต้หวัน ทำให้ลานแห่งนี้มีความสำคัญทั้งในแง่ของพื้นที่สาธารณะ และสัญลักษณ์ทางการเมืองอีกด้วยครับ หลังจากเดินไปเรื่อยๆ จนสุดอีกด้านหนึ่งของ Freedom Square แล้วนะครับ เราก็มาถึงอาคารหลักที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าครับ อาคารนี้คืออนุสรณ์สถานเจียงไคเชกซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสถานที่แห่งนี้ครับ อาคารแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นสะดุดตาเป็นอย่างมากครับ ตัวอาคารนั้นเป็นสีขาวที่สื่อถึงความบริสุทธิ์และเสรีภาพครับ ตัดกับสีน้ำเงินเข้มของหลังคา สีน้ำเงินนี้สะท้อนถึงความยุติธรรมและความเท่าเทียมครับ ตามคตินิยมของจีนโบราณ อาคารแห่งนี้สร้างขึ้นในรูปแบบแปดเหลี่ยม ซึ่งหมายถึงเลขมงคลของจีน การที่จะขึ้นไปสู่ตัวอาคารหลักนั้น เราจะต้องเดินขึ้นบันไดหินขึ้นไปครับ บันไดนี้มีจำนวนทั้งหมด 89 ขั้น ซึ่งก็เป็นจำนวนที่เท่ากับอายุของท่านเจียงไคเชกในขณะที่ท่านเสียชีวิตครับ การเดินขึ้นบันไดนี้จึงเป็นการย้อนรำลึกถึงชีวิตและประวัติศาสตร์ของบุคคลสำคัญท่านนี้ไปด้วยครับ หลังจากที่เดินขึ้นบันได 89 ขั้น จนมาถึงด้านบนของอาคารอนุสรณ์สถานแล้วนะครับ สิ่งที่คุ้มค่ากับความเหนื่อยนั้น ก็คือทัศนียภาพด้านล่างครับ เมื่อหันหลังกลับไปมอง จะเห็นวิวทิวทัศน์ของพื้นที่โดยรอบได้อย่างเต็มตาเลยครับ จากจุดนี้จะเห็นลาน Freedom Square บริเวณด้านข้างของลานนั้น เป็นสวนหย่อมที่ร่มรื่นสีเขียวครับ เห็นอาคารหอแสดงดนตรีแห่งชาติ และโรงละครแห่งชาติที่ตั้งอยู่ทั้งสองข้างของลานครับ รวมถึงประตู Arc of Liberty Square ที่เราเดินเข้ามาในตอนแรกด้วยครับ ภายในโถงของอนุสรณ์สถาน ซึ่งก็เป็นหัวใจสำคัญของอาคารแห่งนี้ครับ บรรยากาศภายในนั้นมีความสงบและน่าเกรงขามครับ ภายในโถงนั้นมีรูปปั้นทองสำริดขนาดใหญ่ของท่านเจียงไคเชก ประดิษฐานอยู่บนแท่นหินอ่อน ท่านอยู่ในท่านั่งสง่างาม นอกจากนี้ครับ บนผนังของห้องโถงนั้น ยังมีการสลักคำจารึกที่สำคัญ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาและคำสอนของท่านเจียงไคเชกครับ จุดเด่นอีกอย่างที่ต้องเงยหน้าขึ้นไปมองนั้นก็คือ เพดานห้องโถงที่ออกแบบได้อย่างประณีต ตรงกลางเพดานนั้นเป็นรูปทรงกลมขนาดใหญ่ที่ประดับไปด้วยสัญลักษณ์ของพรรคก๊กมินตั๋ง ซึ่งก็เป็นพรรคการเมืองที่ท่านเจียงไคเชกเคยเป็นผู้นำอย่างยาวนานครับ และจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกอย่างก็คือ พิธีเปลี่ยนเวรยามของทหารครับ ในปัจจุบันนั้น พิธีเปลี่ยนเวรยามของทหารได้ย้ายมาจัดแสดงที่ลานด้านล่าง บริเวณด้านหน้าบันไดทางเข้าอาคารหลักแทนแล้วนะครับ การแสดงนี้มีการจัดขึ้นทุกวันวันละ 9 รอบครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นครับ โดยจะทำการแสดงทุกๆต้นชั่วโมง การแสดงใช้เวลาประมาณ 15 นาที และอาจจะมีการยกเลิกนะครับ หากมีฝนตกหนัก หรือสภาพอากาศที่ไม่อำนวยครับ เราหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้การเดินทางสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆ ออกมาเรื่อยๆ ให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับ มาถึงช่วงท้ายของวิดีโอแล้วครับ ขอบคุณที่ช่วย support และให้กำลังใจช่องของเรา เจอกันวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ